อยู่กับทุกข์ต้องรู้จักทุกข์ เขาว่าปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำ นกอยู่บนอากาศไม่เห็นอากาศ ใช่เดินกินดินทุกวันไม่รู้จักดิน คนเราอยู่กับทุกข์ไม่รู้จักทุกข์อันนี้เป็นธรรมะธรรมะชั้นสูงเขาเรียกเขาเรียกว่าวิปัสสนา วิปัสสนานี่ดูลมอ่ะทุกคนมีลมหายใจไหม ลองลองมือมัดแต่จมูกดูสิมีลมไหม ถ้าไม่มีก็อยู่ไม่ได้ละ ลมหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆผ่อนคลายปล่อยวางทุกอย่างไม่ใช่ของเรา เราเกิดมาเยี่ยมโลกชั่วคราวเหมือนอย่างกับ ผีเสื้อน้อยๆแมลงผึ้งมาตอมดอก หอมนั่นแหละมามาตอมดอกนิดเดียวถึงเวลาก็ต้องกลับบ้านเก่าของใครของมันตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเราก็ต้องบำเพ็ญเพียร สมาธิ ต้องทำใจทำใจไว้ล่วงหน้าก่อนเวถึงอย่าโกตายอย่าอยากตาย ถึงเวลาตายก็ต้องตายของใครของมันอยู่แล้วทุกอย่างของสมมุติเงินทองของของสมบัติทุกอย่าง เรามีก็เหมือนไม่มี ไม่มีก็เหมือนมี ต้องทำใจเราเป็นคนทำงานอย่าให้งานทำเราเข้าใจไหม เออเหมือนเหมือนเงินเนี่ยแหละสตังค์เราต้องใช้มันอย่าให้มันมาใช้เราอย่าเป็นทาสของเงิน เออถ้ามันใช้เราเราลำบากอ่ะทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้พัก พูดมากพูดมากยากนานขอคุยแค่นี้นะขอให้โชคดีทุกคนสา